อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
ลิเวอร์พูลพร้อมยื่นข้อเสนอขอซื้อยูริ ติเลอม็องส์ สื่อเผยหงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมยื่นซื้อยูริ ติเลอม็องส์จากเลสเตอร์ในราคา 30 ล้านปอนด์ เดลี่เพรสรายงานว่าลิเวอร์พูลหันมาให้ความสนใจยูริ ติเลอม็องส์กองกลางของเลสเตอร์ซิตี้ที่เหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น โดยหงส์แดงเตรียมยื่นข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์เพื่อนำกองกลางทีมชาติเบลเยียมเข้ามาเสริมแดนกลางให้ทันก่อนตลาดจะปิดตัวลง ติเลอม็องส์เหลือสัญญากับเลสเตอร์ถึงซัมเมอร์ปี 2023 นอกจากลิเวอร์พูลแล้ว เขายังได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลรวมถึงแมนซิตี้ แต่ว่าทางคล็อปเชื่อว่าเตเลอมองอยากย้ายมาเล่นในแอนฟิลด์มากกว่าไปที่อื่น เวสลีย์ โฟฟาน่าปราการหลังตัวเก่งชาวฝรั่งเศสกำลังจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับเชลซีที่ประเทศสหรัฐอเมริกาวันจันทร์นี้ Sky Sports สื่ออังกฤษรายงานว่าโฟฟาน่าเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับเชลซีที่นั่น หลังสิงโตน้ำเงินครามบรรลุข้อตกลงกับเลสเตอร์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายงานข่าวระบุว่าค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้อยู่ที่ 70 ล้านปอนด์ โดยที่เชลซีตกลงด้วยวาจากับเลสเตอร์ได้ตั้งแต่วันศุกร์ และตอนนี้ข้อตกลงต่างๆเป็นทางการแล้ว หากการตรวจร่างกายเสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็จะมีการเซ็นสัญญาระยะเวลา 6 ปี และเปิดตัวผ่านทางเว็บไซต์ของสโมสรทันที ด้าน The Atlantic UK รายงานว่าโฟฟาน่าออกเดินทางไปยังอเมริกาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เป็นไปตามการตัดสินใจของทอดด์ โบลี่เจ้าของสโมสรชาวอเมริกัน ที่ต้องการสร้างความสบายใจ และความสงบจิตสงบใจให้กับกองหลังชาวฝรั่งเศส คาดการณ์ว่าการย้ายทีมจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยภายในช่วงกลางสัปดาห์นี้ ทั้งนี้โฟฟาน่าถูกตัดชื่อออกจากทีมเลสเตอร์มา 3 เกมติดต่อกันแล้ว และเป็นเกมพรีเมียร์ลีก 2 นัดที่แพ้ต่อเซาท์แฮมป์ตันและเชลซี อีกเกมคือคาราบาวคัพรอบ 2 ทิโมธี คาสตานเย่ฟูลแบ็กของเลสเตอร์ซิตี้มั่นใจว่าทัพจิ้งจอกสยามจะเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้อย่างแน่นอน เลสเตอร์พ่ายเชลซีที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ 1-2 ทำให้เก็บได้แค่แต้มเดียวจาก 4 นัดหลังสุด พวกเราทำได้ดีในครึ่งแรก และครึ่งหลังเราก็พยายามอย่างหนัก เราพลาดที่เสียประตูตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง ซึ่งนั่นทำให้เราเจองานที่ยากลำบากมาก เราสร้างโอกาสได้มากมายหลังจากเสียประตู แต่ก็ต้องยอมรับว่าหากคุณปล่อยให้ทีมที่เหลือผู้เล่น10คน ยิงใส่คุณได้ นั่นเหมือนคุณเอาปืนยิงเท้าตัวเอง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เราต้องไล่ตาม แต่สุดท้ายเราก็ไล่ไม่ทัน ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้ แต่เราจำเป็นจะต้องปรับตัว ผมไม่ปิดบังความรู้สึกผมนะ เราต้องละเอียดมากกว่านี้ เราไม่ดีพอ และเราจำเป็นจะต้องพยายามให้มากกว่าเดิม ผู้จัดการทีมรู้ดีว่าการเจอเชลซีคืองานที่ยากอยู่แล้ว และยิ่งเราเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ดีเลย ดังนั้นมันกดดันพอสมควร แต่อย่างที่ผมบอกเราทำได้ดี แต่ว่าเราเสีย2ประตูแบบง่ายๆ และทำให้เราไม่มีแต้มกลับบ้าน ผมคิดว่าเราจะชนะในเร็ววันนี้ เรายังไม่ตื่นตระหนก เพราะบางครั้งชีวิตมันก็แบบนี้ วันนี้เราทำได้ดีกว่าเกมที่ผ่านๆมา เราแค่ต้องคุมสมาธิให้ได้ อย่าไปกดดันกับผลงาน หลังจากนี้เราแค่กลับไปทำงานหนักกว่าเดิม และเล่นฟุตบอลในแบบที่เราทำมาได้ตลอดก็พอ ร็อบกรีน อดีตผู้รักษาประตูของเชลซีมั่นใจว่าการมาของโฟฟาน่าจะช่วยปลดล็อกศักยภาพอันยอดเยี่ยมของรีซ เจมส์ออกมาได้ สิงห์บลูบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเซนเตอร์จากเลสเตอร์ หลังจากเจรจายืดเยื้อมานานหลายสัปดาห์ ซึ่งรายงานเผยว่าจะทำให้เจ้าตัวกลายเป็นกองหลังแพงที่สุดในโลกคนใหม่เหนือแฮร์รี่แม็กควายอีกด้วย ในมุมมองของกรีนเชื่อว่าการมาของโฟฟาน่าจะเป็นประโยชน์กับการเล่นของเจมส์เพราะมันจะช่วยทำให้เติมเกมบุกได้เต็มที่และบ่อยมากขึ้น เชลซีกำลังไล่ล่าและต้องจ่ายเงิน พวกเขาจะได้ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม เขาจะเข้ามาทำผลงานได้ดีในทันที และเป็นหนึ่งในแข้งของอนาคตด้วย คุณภาพของรีซ เจมส์คือการเล่นกับบอล โฟฟาน่าจะคุมเขตโทษในตำแหน่งเซนเตอร์ และเสริมความแข็งแกร่งในส่วนอื่น เนื่องจากเจมส์สามารถลุยไปข้างหน้าได้อย่างไม่ต้องกังวล